สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ 1 ถึง 30 1 ถึง 30 เมษายนนะคะ ราศีอาจารย์ทำเดือนละครั้ง โอเคไหม เคยแจ้งไปแล้วอ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณว่า ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูแลอย่าอินเยอะ โอเคไหมมากันที่ราศีแรกค่ะ ราศีกันย์ มากันที่ราศีแรกราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่า ชีวิตคุณความรักการงานการเงินในเดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โดยเป็น guideline เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทยวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไร ไปดูใต้คลิปนะจ๊ะอาจารย์ไม่ได้มาบอกทุกคน อ่ะเรามาดูกันว่ากันจ๋า คุณจะต้องตัดสินใจอะไรจ๊ะช่วงนี้มีความรู้สึกรุ่มร้อน อารมณ์หงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียว The Empress Six of Cup ว้าวว้าวว้าวรออะไรอยู่จ๊ะ มีเกณฑ์ของการตัดสินใจอะกัน เดี๋ยวนะ Strength 10เหรียญนะจ๊ะ โอเค The Moon อ่ะกัน เอามาดูการงานการเงินก่อนนะคะ การงานการเงินช่วงนี้เนี่ย จริงๆ การงานของคุณนะมีเรื่องงานที่จะต้องตัดสินใจ การงานก็มีความเจริญก้าวหน้าดี มองถึงอนาคตได้ แต่ว่าในเรื่องของการ อะไรอะ การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับคนที่อายุน้อยกว่าก็เพลาๆอารมณ์นิดนึงนะจ๊ะหรือไม่ก็มีงานเก่าๆที่จะต้องเอากลับมาทำคุณอาจจะมีลูกน้องมีบริวารเยอะแยะต้องใช้ความอดทน กับลูกน้องกับคนรอบข้างหรือกับเจ้านายก็ตาม ต้องแก้ปัญหารายวันทีเดียวแหละ แต่ว่า ไพ่ของ10เหรียญในใจของคุณน่ะงานคงดีอยู่ งานดีเงินดี ในบางคนมีเกณฑ์ของการ สร้างบ้านได้รับข่าวดีในเรื่องของครอบครัว อาจจะมีเกณฑ์ของงานดีเงินดีชีวิตดี แต่การงานเนี้ยบางทีคุณจะต้องใช้ความแข็งขจัดความรู้สึกที่แบบ กับลูกน้องบางคนถ้าเรา นิ่มเกินไปเฉยเกินไปมันก็จะเกิดปัญหาได้อารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าไม่มีอะไรต้อง น่ากลัว นะจ๊ะมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าอาจจะเจอสภาวะที่กับที่ทำงาน เจออะไรที่มันหลาย ๆ อย่าง แล้วเรารู้สึกหงุดหงิด เรารู้สึกต้องทนต้องอยู่ เราก็เลยพยายามที่จะต้องอดทนปรับตัวกับสิ่งต่างๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการถูกแทงข้างหลังในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานหรือคนบางคนลูกน้องหรือใครก็ตามนะคะ อาจจะเอาคุณไปพูดในทิศทางที่เสียหาย ใส่ความใส่ร้ายป้ายสี ให้ระวังการโจรกรรมข้อมูล ความลับที่มีความลับอะไรระวังความลับถูกเปิดเผยด้วยนะจ๊ะ มีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้ระวังไว้ อาจจะเรื่องของโทรศัพท์การแฮ็กข้อมูล มิจฉาชีพนะจ๊ะ ความรู้สึกของคุณน่ะ มันรู้สึกความกังวลมาเยอะเลยนะกันในเดือนนี้มีความกังวล มีความรู้สึกจิตใจไม่ค่อยแจ่มใส ไม่ได้อาจจะมาจากงานก็ได้งานน่ะดี แต่ว่าเรื่องของความรักไหมอ่ะมาเข้ากันเรื่องของความรัก ความรักเป็น The High Priestess ค่ะ มีรักลับๆเหรอ The High Priestess The Lover The Moon Six of Cups คิดถึงคนเก่าๆอยู่เหรอคะกำลังตัดใจกับคนเก่าๆหรือลืมคนเก่าหรือรอคนเก่า เอายังไง เอายังไง <laughs> ไพ่ของคุณอยู่ในสภาวะของสองจิตสองใจ มีใครสักคนที่เป็น The Empress ของคุณอยู่ใกล้ๆตัวเลยนะ คุณกำลังตัดใจเหรอ ตัดใจตัดสัมพันธ์หรือการอยากจะส่งข้อความหาใคร มีความรักอยู่อะรักลับๆคุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนค่ะ เหมือนคุณจะต้องทนกับอารมณ์ของตัวเอง ทนกับความคิดถึง ทนกับความรัก ทนกับความคิดถึงใครบางคนและการรอคอยนั้นยังไม่สำเร็จผล เหมือนมีใครกลับมาไหม ถ้าเป็นคนเก่าๆ คนเก่าๆกลับมาไหมคะ ในบางคนหนึ่งคนเก่ากลับมานะสองในบางคนกำลังมีความรักครั้งใหม่กับเด็กด้วย มีเด็กเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานนะจ๊ะ หรือคนเก่าๆในชีวิตที่เคยเลิกลาไปแล้วก็เป็นได้ หรือรักในที่ทำงานคุณเป็นเจ้านายเขาเป็นลูกน้องหรือว่า ดีลกันในที่ทำงานนั่นแหละ รักลับๆให้ระวังนะคะ คนจะเอาไปติฉินนินทาว่าร้าย คุณอาจจะหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจในความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ มีความหงุดหงิดมากๆเลย แต่คุณก็พยายามจะอดทนแล้วก็นิ่งเฉย บางทีบางคนก็เอาสถานการณ์ของความแบบ มันอาจจะเกิดมาจากความรักที่ไม่ได้ดั่งใจ เราอยากให้เขาทำอย่างนี้ เขาไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คุณอาจจะดีลกับราศี เมถุนค่ะ ราศีเมถุน ราศีมีน ราศีสิงห์ ธาตุน้ำ ไม่ใช่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ลมเมถุนตุลกุม คุณจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง การตัดสินใจนั้นอาจจะตัดความสัมพันธ์บางคนอาจจะพยายามบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกหัวใจตัวเอง เพื่อให้เราไม่คิดมาก ไม่ทุกข์ ไม่ทรมาน ไม่รอคอยอีกแล้ว เหมือนคุณรออะไรมานานแล้ว รอจนไม่อยากรอ รอจนตัดใจ รอจนไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อีกแล้ว แต่มันรักนะสิ รักที่เป็นพรหมลิขิตไหม ในใครบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้หรือคนต่างคนต่างมีครอบครัว แต่มีใจที่ มีความรู้สึกดีๆต่อกันจิตใจหวั่นไหวไปกับใครบางคน แต่ว่าในสถานการณ์ของความรักเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขค่ะ อยากเดินออกไปแล้วล่ะ บางคนน่ะห่างไปแล้วนะ ในสถานการณ์ของคุณในบางคนได้ห่างกันไปแล้ว แต่ว่ายังตัดใจไม่ได้ยังคิดถึง ยังอะไรอาวรณ์ ยังเฝ้ารอ เหมือนการตัดใจสองคุณอะละล้าละลังต่อการตัดสินใจ เหมือนรอรอรีรีเหมือนก็ฉันจะไปข้างหน้าแล้ว ฉันจะไม่รอแล้ว แต่ฉันก็คิดถึงนะ อารมณ์ประมาณนั้น คุณกำลังคิดถึงใครบางคนที่คุณรักเขา เป็นรักลับๆเขาเป็นคนที่อาจจะเป็น single mom single dad เป็นพ่อของลูกใครสักคนก็ได้ เป็นแม่ม่ายได้ พ่อม่ายได้ คนที่ดูโปรไฟล์ดีๆมาก เขายังอยู่ข้างตัวข้างใจของคุณเนี่ยแหละ คนนี้แหละทำให้คุณลืมไม่ลง แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่เนาะเขาจะกลับมารอข้อความ รอการสื่อสาร รอการตัดสินใจ รออะไรอยู่ จะตัดใจก็ยาก จะตัดใจก็ยาก จะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความสุข อารมณ์นี้ อารมณ์นี้ The High Priestess มาบอกว่าอารมณ์ของคุณแบบ อารมณ์ของความคิดถึง อารมณ์ของความรัก อารมณ์ของการรอ อารมณ์ของการตัดใจอ่ะ มันว้าวุ่นใจไปหมดเลยกันจ๋า เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ The High Priestess มาบอกอะไร ขอดูได้ขยาย The High Priestess ค่ะ คุณใช้เซนส์ของคุณนำทางได้นะ เซนส์ของคุณน่ะมั่นเสมอบอกเลย ถ้าคุณคิดว่าเขาตัดคุณแล้วจริง ๆ เขาก็อาจจะตัดแล้วจริง ๆ ก็ได้นะคะ หรือคุณคิดว่าเขาจะกลับมา เขาอาจจะกลับมาก็ได้ นะคะ โอ้ Two of Cups คุณกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ในคนบางคนกำลังเริ่มต้นใหม่ความรักค่ะกำลังเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ความรัก คนที่คุณไปอยู่ด้วยสร้างความสุขให้คุณนะคะ ในบางกรณี ในบางคนเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ละ in love ทีเดียว Two of Cups love love มาแบบนี้เนี่ย แต่ในคนบางคนยัง ผูกจิตผูกใจกับคนเก่าๆ คนเก่าๆกลับมาและทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นถ้าคุณรอคนคนไหนอยู่ ก็กรณีนั้นเลย อาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆค่ะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ ๆ ด้วย ถ้าไปกับคนใหม่ก็ in love มาก แต่ให้ดูให้ดีว่าคนใหม่ที่เขามาเริ่มต้นกับคุณนั้นน่ะ เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้น เขาน่าไว้ใจไหม เขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่า ดูให้แน่ ดูให้แน่ แล้วก็เคลียร์ให้ดีแล้วกัน เพราะว่าถ้าคุณเลือกไม่ดี อาจารย์มองเห็นไพ่ของ The Lover หนึ่งคุณมีเจ้าของหรือไม่เขาก็มีเจ้าของเลือกให้ดีเลือกให้ถูก เมื่องั้นคนที่คุณเลือกมาจะสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้คุณในภายภาคหน้าได้นะคะ ขอดู The Moon ของคุณหน่อย The Moon ของคุณคืออะไรกัน เนี่ยบางคนรอคนเก่าแล้วนิ่งๆเฉยๆมีความรู้สึก The Hermit ค่ะราศีกันย์ขึ้นมาเลย คุณกำลังนิ่งๆคุณนึกถึงใครสักคนแล้วมันไม่หายไปจากความทรงจำมันไม่หายไปจากความรู้สึกของคุณเลยถึงแม้จะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ตามยังคงมีความรักยังคงมีความผูกพันยังคง รออยู่อ่ะคุณก็พยายามจะนิ่งควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกแต่ใจของคุณมันแบบบางครั้งมันก็นิ่ง มันก็นิ่งนะมันก็เอาอยู่อ่ะแต่บางครั้งอารมณ์ของคุณก็เอาตัวเองไม่อยู่เหมือนมันสวิงสวายบางวันดูนิ่งบางวันดูแบบร้อนอกร้อนใจอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้จ้ะ โอเคไหมอ่ะไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรักค่ะไปดูเขาสิ ไปดูคนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นยังไงคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ Ace of Swords ค่ะ Ace of Wands 6เหรียญ7ไม้เท้า อ่ะ ไพ่ของการส่องเขายังส่องคุณอยู่เลยนะเขายังเฝ้ารอยังสืบยังส่องอยู่ในที่ไกลๆคนที่คุณดูด้วยอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยช่วงนี้โฟกัสกับงานกับเงินนะชีวิตเขาค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการทำงานมีอุปสรรคมีปัญหามีการตัดสินใจเกี่ยวกับการทำงานหรือในความรักเองเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า เหมือนคุณสร้างกำแพงหรือเขาสร้างกำแพงใส่คุณไม่รู้ว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูตัดกันขาดแล้วหรือเปล่ามันยังไม่ขาดนะเดมันยังไม่ขาดใช่ยังไม่ขาดค่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนมีฐานะหน้าที่การงานดีเป็นคนที่เด็กกว่าหรือว่าครอบครัวคุณเคยรู้จักกันมาก่อน หรือว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างโฟกัสกับงานนะชีวิตของเขาเนี่ยหนึ่งคือการโฟกัสงานความสำเร็จหน้าที่การงานเขามีเป้าหมายในชีวิตทีเดียวแหละช่วงนี้เขาก็อยู่อาการของการเซ็งเหมือนกันสี่ถ้วยคือการเซ็งน้อยเหนื่อยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยออกอาการแบบนั้นเลยนะคะ Justice คุณอาจจะดีลกับราศีตุล ราศีตุลใช่ อาจารย์มองถึงคนเก่าๆค่ะคนนี้เป็นคนเก่าของคุณคนที่คุณยังคิดถึงอยู่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันมีแต่ปัญหาและอุปสรรคมีการไม่เติมไม่เต็มซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเดินไปข้างหน้าจริงๆห่างกันแล้วไกลกันแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังคงเฝ้ารอคุณอยู่นั่นแหละ เหมือนอารมณ์ของการเฝ้ารอรอคอยอะไรประมาณนี้อ่ะ ในเดือนนี้ค่ะ 1-30 เมษาความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด เดือนนี้จะเป็นยังไงความรู้สึกความรักของคุณจะไปในทิศทางใดคะ Magician ค่ะ คุณอาจจะดีลกับนักพูดนักโหราศาสตร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ในเดือนนี้คุณจะเหนื่อยนะ เหนื่อยในเรื่องของการทำงาน มีความใจร้อน อยู่ๆก็หวนคำนึงถึงคิดถึงเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัว ภาระหน้าที่เยอะเงินมีเข้าค่ะ เข้าซ้ายออกขวา แต่คุณจะบริหารจัดการได้ แล้วก็ในเดือนนี้คุณอาจจะถือคนไว้ในมือถึง2คนไหมคนเก่าและก็คนใหม่ถือใครไว้ไม่รู้แหละ แต่ว่ามันมีทั้งคนเก่ากลับมาและคนใหม่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วย คุณอยากหลุดพ้นจากอะไรอ่ะ โอ้โห Six of Cups คุณรอจริง คุณรอคนคนนี้แหละ The Empress คุณคิดถึงเขามีเกณฑ์ของการกลับไปคืนดี หรือใครคนเนี้ยยังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงที่ทำงานเดียวกันสังคมเดียวกัน เป็นคนที่เด็กกว่า อายุแตกต่างกัน เป็นคนทางไกลด้วยนะ นั่นแหละ มีเกณฑ์ของการได้กลับมาคุย ได้กลับมาพูด ได้มีความหรือมีความคิดถึงกันมาก ๆเลย เขาเป็นคนค่อนข้างที่คุณน่ะ มองว่าเขาเป็นคนที่ perfect สำหรับคุณ คนนี้เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีนะคะ คนนี้แต่คุณกับเขานิ่งกันแล้วนี่นะ ใช่คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แต่ว่าในความรักความสัมพันธ์ อาจจะมองถึงการเล่นตัวไหมคุณอาจจะเล่นตัว คุณอาจจะอีโก้สูง เขาอาจจะอีโก้สูง ต่างคนต่างไม่ทักกันอ่ะ ซึ่งแต่ทั้งสองฝ่ายรอกันอยู่ แต่ไม่ทักกันเป็นความรักในความลับ จะทำให้คุณหงุดหงิด คุณจะอยู่ตรงนี้คุณก็ไม่ได้มีความสุข แต่คุณจะไปคุณก็ไม่ได้มีความสุข มันจะทำให้คุณหงุดหงิด อารมณ์เสีย มีความรู้สึกว่าทำไมไม่ทักมา รออยู่นะทำไมไม่ง้อฉัน อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอเคไหมอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ10 เหรียญค่ะดีQueen of Wands โอ้กัน อาจารย์มองเห็น Queen of Wands มาหลายๆหลายๆ EP ที่อาจารย์เปิดไพ่ใบนี้มานะคะ Strength ความอดทนคุณอาจจะดิวกับสิงห์คนคนนี้เขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อน หรือว่าคนคนนี้เขาครอบครัวคุณรู้จักกัน ครอบครัวเรารู้จักกันอารมณ์ประมาณนี้ Strength มาบอกว่าเขาอาจจะอดทนในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนเก่งมากนะ มีความมานะพยายาม มีความอดทน มีความที่อะไรอะเขาเรียกว่ามีความที่ ที่ดูแลคนอื่นได้ดี เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด มีเป้าหมายสำหรับชีวิต ภาระหน้าที่เกี่ยวกับครอบครัวอาจจะเป็นอย่างที่บอกเขาอาจจะต้องดูแลลูกดูแลครอบครัว เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณเป็นคนในครอบครัว ใช่ เขามองคุณเป็นคนในครอบครัวเลยทีเดียวแหละ เขาก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้วางคุณไม่ได้เหมือนกัน เขาจะทักคุณมาไหมคะ เขาจะทักคุณไหม เขาจะ take action ไหม 9เหรียญโสดสวยระรวยมาก ทักไหมล่ะ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวอยากทักจังเลยอ่ะ ไม่อ่ะ อยากทักค่ะ ใช่ เขาพยายามปิดกั้น พยายามลืม เหมือนเขารู้ว่าการกลับมานั้นอ่ะ สมมติถ้าเขาทักคุณไปนะ เขาจะมีความรู้สึกคุณก็ไม่ทักเขาอยู่ดีอ่ะ คุณก็ปิดกั้น เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมากับคุณเนี่ย ความรู้สึกว่าประสบการณ์ที่เขาได้รับกับคุณไม่รู้คุณจะทำอะไรเขาเนี่ย ประสบการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะ นั่นแหละ The Empress ด้วย บางคนอาจจะมุ่งหน้าที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองแล้ว โอเคไหมอ่ะ ไม่เทคค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร รักค่ะ ความรัก ความใส่ใจ คนรักเขาอะไรกันอ่ะ คนรักเขาทำยังไงต่อกันคะ สี่ไม้เท้า ความมั่นคงค่ะ ไม่ใช่การไม่เติมเต็ม ใช่ เขารู้สึกได้ถึงเขาอยากได้ความรัก หรืออยากได้ความรู้สึกที่เป็นรักกันเป็นยาวๆ เป็นความรักที่ดีไปกันระยะยาวๆเลย อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งคุณให้เขาไม่ได้อะเหมือนคุณเองก็ความรักที่ไม่พัฒนา เหมือนคุณก็ไม่ได้ใส่ใจเขา คุณก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขา ไม่ค่อยได้ทักเขา ไม่ค่อยได้คุยเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการความรักความใส่ใจรักระยะยาวๆที่มั่นคงได้ โอเคไหมอ่ะเขาจริงใจกับคุณไหมคะกัน คนเนี้ยเขาจริงใจกับคุณไหม เขาเป็นคนตรงๆไม่ค่อยหวานหรอก คุณเงียบเขาเงียบแหละ ต่างคนต่างเงียบไหมจริงใจไหม น่าจะมีความจริงใจค่ะ จริงใจใช่ The Star ราศีกุมไหม The Devil รักซ้อนรักต้องห้าม จริงใจไหม บางทีอาจจะเป็นคู่ลักษณะของ soulmate คู่เนื้อคู่ คู่จร ในใครบางคนนะมีเจ้าของแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคู่ที่มาเนี่ยมาประสบพบเจอกันเพราะเป็นความผูกพันแต่ชาติอดีต หนหลังลืมกันไม่ได้เจ็บปวดเพราะกัน แต่ความรักนี้มันมองถึงความรักที่ไม่อาจตัดสินใจ ไม่อาจทำอะไรได้ แม้กระทั่งห่างกันก็ตาม แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่ โอเคไหมอ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ Temperance เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าเขารอคุณอยู่ค่ะ เขาพยายามที่จะฝืนตัวเองทำใจในความรักความสัมพันธ์นี้ จริงๆเขาอาจจะรู้แหละว่าคุณก็ไม่กลับมาแหละ แต่ว่าเขายังรออยู่ เขารู้นิสัยคุณนะ จากการเรียนรู้ที่เขาเห็นเขารู้นิสัยคุณทุกอย่างนะแต่เขาก็อยากดูคุณ เขาก็อยากรอคุณ action ขึ้นมาว่าคุณจะทำอะไรไหม เขารออยู่ค่ะ อ่ะถ้าคุณฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกอะไรกับเขาค่ะ ถ้าคุณฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกว่าอะไร ฉันยังรออยู่ ฉันยังรอการพัฒนาแต่รอนานแล้ว ถ้าในกรณีที่คุณเองเนี่ยนะ ถามว่าคุณฝากบอกอะไร คุณอยากกลับไปนะ คุณอยากส่งข้อความหาเขา เขาดูมีความสุข แต่คุณไม่แน่ใจ คุณยังรักเขาอยู่ ถ้าคุณพูดออกไปโดยที่คุณไม่นิ่งเฉยแบบนี้ ถ้าคุณบอกเขาว่าคุณต้องการเขาชอบเขา แสดงออกถึงความต้องการของคุณน่ะ รักนี้มีโอกาสพัฒนาได้ในทิศทางที่ดีด้วยโอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่ชุดนี้ยังสับไม่ดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเอาอันนี้เนาะ ไพ่ชุดนี้ยังสับ อาจารย์ยังไม่ได้เคลียร์ไพ่เพิ่งได้มา อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ กันความรักความสัมพันธ์ของคุณ จับปลาสองมือ อย่าจับปลาสองมือค่ะ ไพ่ของการจับปลาสองมือขึ้นมาเด่นชัดมาก อะไรก็ยอม บางครั้งบางคนน่ะ บางคนก็ยอมในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะทำอะไร แต่บางครั้งเขาก็ไม่ยอม แยกย้าย คุณยอมใคร ใครยอมคุณ น้ำขึ้นให้รีบตัก มีความสุขตรงไหนก็โกยๆไว้ซะ เพราะว่าความสุขนี้อยู่ไม่นานหรอกค่ะ หัวร้อน ชุมไม่ได้ดั่งใจคุณก็หัวร้อนนั่นแหละค่ะ <laughs> บางสิ่งบางอย่างมาจากตัวคุณเองเมื่อถือสากปากถือศีลใครไม่รู้ อารมณ์ของไพ่แนะนำว่าอะไร ความรักความสัมพันธ์ใช่บางทีมันมีความรู้สึกว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เขายอมเรา วันหนึ่งที่เขายังยอมยอมยอม แต่วันหนึ่งเขาอาจจะไม่ยอมแล้วก็ได้นะ ถ้าคิดว่ามีความสุข ถ้าคิดว่ามีความต้องการ ตรงไหนก็มีความสุขตรงไหนก็ทำไป หัวร้อนมือถือสากปากถือศีลในคนบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาอาจจะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว หรือว่าเขามองว่าพูดได้แต่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างไพ่แนะนำว่าก็ความจริงใจค่ะ ความจริงใจการกระทำที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานั้นน่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปได้ แต่ถ้ายังเป็นคนที่แบบจับปลาสองมือมือถือสากปากถือศีลถึงเวลามันต้องแยกย้าย เพราะไม่มีใครยอมได้ตลอดชีวิตค่ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามวันนี้อาจารย์ถ่ายคลิปนอกสถานที่นะคะ ค่อนข้างจะขลุกขลักนิดหน่อยแต่ก็โอเคอยู่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ